สวัสดีครับที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับวันนี้เรามีสุดหล่อ สี่สูบเรียงตัวเล็ก มานำเสนอนะครับคันนี้ Kawasaki แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ Ninja แซด เอ็กซ์ นะครับอ่าคันนี้เป็นตัว Sport Race Replica อ่าตัวเล็กสุดของค่าย Kawasaki นะครับอ่าตัวเริ่มต้นเลยตัวเล็กสุดนะครับมันจะมี แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า แซด เอ็กซ์ สี่ แซด เอ็กซ์ หก แซด เอ็กซ์ สิบ อย่างเงี้ยนะ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อย่างเงี้ยนะไอตัวนี้คือตัวแรกเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบเรียงเสียงเพราะๆนะครับ คันนี้ถือว่า สดใหม่มากวิ่งมาน้อย ได้มาจากกาฬสินธุ์นะครับคันนี้นะครับอ่ามาจากกาฬสินธุ์เลยอีสานนะครับ คันนี้เจ้าของมือเดียวออกศูนย์นะครับ ลูกค้าขายเพราะจะเปลี่ยนไปเป็น Forza สามห้าศูนย์นะครับอ่าเลยขายคันนี้นะครับ คันนี้ได้มาของแต่งผมใส่ไปเยอะมากผมบอกเลยนะ ผมใส่ไปเยอะมากมาแบบเดิมๆท่อเดิมท้ายเดิมนะครับ กระจกเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะของแต่งไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมมาไล่เรียงของแต่งนะมีอุดกระจกนะครับเล็กๆนี่เห็นไหม อุดกระจกนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับนี่ การ์ดแฮนด์ วิงใต้ไฟ ท่อฟูนะครับนี่ท่อฟูนะหม้อน้ำสวยๆครับดู อ่ายางใหม่ๆนะครับดู ยางใหม่ๆเลยนะครับ อ่า ชุดสีนะครับ ชุดสีถือว่าสดใหม่อยู่เลยนะครับรถปีใหม่นะครับปีสองพันยี่สิบนะครับมีกาดแข้งเครื่องนะครับดูนี่กาดแข้งเครื่องโคตรสวย อกสนาม ปลายท่อเป็น Akrapovic เอช พี นะครับ อ่าแล้วก็เป็นปลายเพียวคาร์บอนครับนี่ดูงาน งานเพียวนะครับ ดูใสๆครับดูสภาพรถนะครับ ล้างทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับดู สวิงอาร์มครับยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเหมือนในคลิปที่ผมคุยไว้ตั้งแต่แรกนะครับใครที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะให้ไปดูก่อนนะครับอย่าบอกว่ารถใหม่ทำไมต้องเปลี่ยนยางนะครับอ่ามันมีเหตุผลนะครับ มันมีเหตุผลยางไม่ได้เสื่อมไม่ได้อะไรนะฮะโดนเหล็กนะครับอ่าปะไม่อยู่นะครับซึมต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่นะฮะ ล้อใสๆอย่างนี้เลยนะ นี่ท้ายสวยๆครับอืมเชิดโด่งแหลมเปี้ย ไฟท้ายนี่ใช้กับ แซด เอ็กซ์ สิบ ได้นะครับ นี่ โซ่สเตอร์ สะอาดสะอาดนะครับไม่มีตายข้อนะครับ สวยงามครับดูดูความ ดูความสะอาดครับ นี่ล้างทำความสะอาดให้ดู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  ดูข้างในเลยนี่ สะอาดไม่สะอาด <coughs> นี่มีการแข็งเครื่องนะครับนี่โผล่มานะ นี่ สวยๆเสียงผมอาจจะไม่ค่อยนี่นะ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะครับ อืมมีเสลดอยู่ในคอเนี่ยพูดไม่เพราะเลยนะครับเสียงไม่หล่อเลย อ่าประมาณนี้นะครับ มาชมเลขไมล์กันนะครับ อ่าเลขไมล์นะครับ วิ่งมา สี่พันหกร้อยสอง กิโลครับผมเอาไป test มาเมื่อวานไปเติมน้ำมันมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะสตาร์ทนะรอแป๊บหนึ่งนะ ให้ดูตัวรถก่อนนะครับมาดู stopper คอก่อนนะนี่ stopper คอนะครับ ใสๆครับวัยรุ่นชอบ ใสไม่ใสดูตามคลิปได้เลยนะเพื่อนๆแรมแอร์ขยายให้ใหม่เรียบร้อยนะครับปากแต่ขยายให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ กรองอากาศซิ่งเรียบร้อยนะครับ เลขเครื่องเลขโครงเห็นชัดๆนะนี่นี่เห็นไหม อ่า น้ำมันเบรกเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเป็นของแบมโบ้นะครับ น้ำมันเบรกแบมโบ้นะครับ มาดูหน้าเครื่องและคอท่อนะครับดู ความสะอาดที่ จริงๆมันไม่ได้สะอาดมาตั้งแต่เจ้าของนะครับคันนี้คือบ้านเขาทำกิจการเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับนี่ ผมก็มาล้างทำความสะอาดให้จริงๆไปโดนดินแดงหมดเลยนะ คอท่อเดิมเป็นดินแดงหมดเลย อ่า นี่ก็ซื้อซื้อใส่หมดเลยนะครับมีชิวหน้าวิงใต้ไฟกาดแฮนด์นะครับอกสนาม ท่อฟูนี่ก็หลายบาทแล้วนะครับ <laughs> เมียถึงถึงได้ถึงกับถามว่าอันเนี้ยแต่งแต่งเยอะมากนะเธอได้กำไรไหมเนี่ยก็เหลืออยู่นะครับผมทำเองนะครับตั้งแต่หารถยันขายรถยันโอนยัน service ทำเองหมดนะครับมันก็เหลืออยู่แล้วเพราะว่า เมื่อก่อนผมได้เงินเดือนแค่ หกพัน กว่าบาทนะ แต่ตอนนี้ขายรถมันก็ได้มากกว่า หกพัน นะผมก็อยู่ได้นะครับผมเคยจนมาก่อนนะครับ นี่ดูดูสภาพรถนะ มาเดี๋ยวเรามาสตาร์ท warm เครื่องให้น้องก่อนนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะนี่ โมตุล เจ็ดพันหนึ่ง แดงๆอะนะ อ่ะสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ปิดเปิดใหม่นะ อ่า วอร์มเครื่องแป๊บหนึ่ง วอร์มแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูรอบคันอีกทีหนึ่ง โห เสียงเครื่อง เสียงท่ออย่างโหด ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะตั้งแต่ล้างเสร็จนะเมื่อเช้า ดูด้านข้างนะครับ เต็มเต็มผมบอกเลยเต็มเต็ม โคตรหล่อ เดี๋ยวเปิดไฟสูงแป๊บหนึ่งนะ อ่า นี่ไฟสูง เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง คันนี้ผมบอกเลยว่ามังกรพ่นไฟนะครับ พ่นไฟแน่นอน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราตั้งขากล้องดีๆก่อนนะ ให้น้องวอร์มเครื่องไปก่อนนะครับ อ่า อย่างนี้เลย นี่ ให้เห็นตัวผู้ขายชัดเจนนะ อ่า เดี๋ยววอร์มเครื่องแป๊บหนึ่ง มา โอเคครับ เดี๋ยวพาชมตัวรถอีกทีนะ เป็นไง คลิปเสียง <laughs> คันนี้ก็เปิดราคาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพื่อนๆ ยอดจัด มีทั้งเงินสดและเงินผ่อนจริงๆ คันนี้มีคนนัดดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้านัดดูรถจริงๆ ลูกค้าอยากจะดูรถวันนี้อยากซื้อวันนี้เลย แต่ผมบอกว่า เดี๋ยวผมขอทำคลิปลงช่อง YouTube ก่อนนะครับ ว่ามีคันนี้เข้ามาอยู่กับผมนะครับ อ่า อ่า เป็นคลิปเครดิตผมแหละ ผม โอ้โห แต่งไปเยอะขนาดนี้ ทำ รถให้สวยขนาดนี้นะครับ ต้องเก็บไว้ในช่องตัวเองนะครับ ว่าคันนี้เคยมาอยู่กับเรานะ เคยมาอยู่ในช่องเราอย่างเงี้ยครับ อ่า ไอ้ที่สตาร์ทไม่ติดทีแรกนะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจที่เขาจอดนานนะอาจจะเป็นขี้เกลือขึ้นแถวๆตรงนี้นะนี่เดี๋ยวสตาร์ทใหม่นะ อ่ะ ถ้าจอดถ้าจอดอ่าพ้นคืนมาเป็นแบบนี้สองครั้งละ แต่ถ้าได้สตาร์ทแล้วก็จะไม่เป็นอะไรละ เนี่ย ทีแรกผมก็คิดว่าเป็นแบตเตอรี่ไม่ใช่ครับผมไปเช็คแบตมาละแบตค่า ค่าแรงดันอะไรมาเต็มหมดเลยนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อ่าให้เห็นรถชัดเจนนะครับ โอเค คันนี้ก็เปิดราคาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อะไรเดิมมีให้ครบครับมีท่อเดิมกระจกเดิมท้ายเดิมนะครับมีให้ครบ อ่าตุ้มไปแฮนด์เดิมก็มีให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะคันนี้ก็ได้ทำการขยายอ่าแรมแอร์ปักแต่เปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยน น้ำมันเครื่องเป็นโมตูล เจ็ดพันหนึ่ง กรองน้ำมันเครื่อง flushing น้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยล้างโซ่สเตอร์ฉีดเคลือบโซ่เคลือบสีเคลือบแก้วให้เรียบร้อยนะครับ หมดเครื่องราคานี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นชื่อของลูกค้าพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับไปได้หมดเลยนะครับขอแค่ลูกค้าซื้อผมไปส่งให้ได้หมดนะครับมีบริการขนส่งของรถ ขนส่งคงมีอ่าเป็นรถกระบะตู้ทึบนะครับมารับถึงบ้านไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางก่อนจะมัดจำทางร้านจะทำคลิปก่อนการมัดจำให้กับลูกค้านะครับให้เห็นตั้งเหมือนนี่เลยเหมือนเห็นผมเห็นตัวรถเอกสารเอกสารผู้ขายเห็น อ่า book bank บัญชีที่จะได้โอนคือได้เห็นหมดเลยนะครับก็คือก่อนจะมัดจำจะได้มีหลักฐานทุกอย่างก่อนจะมัดจำมันเป็นเงินจำนวนมากนะครับหมื่นหนึ่งห้าพันอย่างเงี้ย มันก็หายากนะยุคนี้อ่า สำหรับคันนี้นะครับอ่าเป็น แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับน่าจะเป็นคันที่หกที่เจ็ดแล้วแหละของที่ร้านนะที่ที่ชอบรุ่นนี้นะเพราะมี quickshifter ขึ้นลง มีโหมดการขับขี่ให้ปรับ อ่ามี traction control อีกอย่างเสียงแม่งเพราะเพราะจริง ใครได้ขับนี่คือแบบ มันคือเสียงซูเปอร์สปอร์ตอ่ะเออ มันเป็นเสียงซูเปอร์สปอร์ตนะข้อเสียก็คือถ้าเราถ้าเราไม่ บำรุงรักษาให้ดีนะครับตามระยะ ใช้น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องสังเคราะห์ร้อยแบบ อ่าลิตรละสามสี่ร้อยขึ้นอย่างเงี้ยถึงถึงจะโอเคกับรถนะอ่า เพราะว่าเครื่องยนต์ในรอบเครื่องโอ้โหหมื่นแปดอย่างเงี้ยเราต้องบำรุงเขาให้ของดีๆหน่อยครับแต่มันก็มี มีเสียงที่เร้าใจให้เราเห็นนี่แหละอ่าเราถึงได้ได้ซื้อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย